<coughs> บอกเลยว่าอะไรจะเกิดมันก็เกิดอะบอกเลย นะ ว่าก็มาดิครับ เดี๋ยวทำไมเสียงเบาจังวะ เออว่าอยู่ทำไมเบา Go here we go ครับผม เอาเราไปสุ่มกันเลยอะไรก็เกิดก็เกิดนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมลืมดู เดี๋ยวเดี๋ยวจบอันนี้ก่อนค่อยดูแล้วกันนะ แล้วผมไปเปลี่ยนเป็นเสียงกี่ตอนไหนวะ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนคืนแป๊บนึงนะ ขอจบ นี้ก่อนนะ อู้ซุปเปอร์ไซยาสาม หรือว่าการเปลี่ยนเสียงมันจะให้เราโชคดีขึ้นหรือเปล่า ไม่เกี่ยวอะนะผมว่า โอ้เดี๋ยวนะคุ้นๆ ตัวนี้ผมรู้สึกคุ้นๆแฮะ มันจะใช่อย่างที่ผมคิดป่ะ เอ็งมาเลยกระชาเนี่ย ฮัลโหล เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันนะว่าผมขี้เกียจตัดต่อเนาะ เออ ผมอาจจะเปิดรวบไปเลยก็ได้นะ กับเซิร์ฟ เจ พี ก็เซิร์ฟ เอ่อ Global นะ อาจจะเกิดเปิดควบไปเลยก็ได้ โอ้ ไม่ฟิวชั่นอะ <coughs> ไม่ขึ้น ขึ้นต่อไม่ยาวด้วย กระจกแตกกี่ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง thank you อยู่ดราก้อนบอล ครั้งเดียวเองเหรอ ทำไมมันน้อยจังวะ จะไปได้อะไรจริงเหรอเนี่ย โอเค คุณโอเคก็ได้แต่ผมไม่โอเคบอกเลย